เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงฮะถ้าอยู่มาวันหนึ่งเกิดมารู้ว่าคู่รักที่เราได้คบกันมานานแสนนานนะเนี่ยเป็นสายลับของเกาหลีเหนือที่ได้ถูกส่งตัวมาเพื่อจะหลอกให้เรารักแล้วก็ลักพาตัวเราไปคดีไดอารี่ในวันนี้นะครับแอดจะบอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในคดีที่หักมุมสุดๆที่แอดเองพอรู้มาตอนแรกนี่ก็ไปต่อไม่ถูกเลยทีเดียวดังนั้นก็อย่ารอช้าเร่เข้ามาแล้วมาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยเรื่องนี้นะครับแอดจะต้องขอเริ่มต้นจากชายเกาหลีใต้คนหนึ่งที่มีแซ่ยูนฮะผู้ที่ตั้งใจจะเดินออกไปหาความก้าวหน้านอกเกาหลีใต้ในช่วงยุค แปดสิบ ครับเพราะว่าในช่วงยุคนั้นเองเนี่ยเกาหลีใต้มันก็ยังไม่ได้ฮิปเหมือนกับทุกวันนี้นะครับที่แบบการจะก้าวหน้ามีเงินทองที่ดีได้เนี่ยผู้คนชาวเกาหลีนะครับเขาก็จะต้องมุ่งหน้าไปที่ญี่ปุ่นไม่ก็ฮ่องกงครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่อาเฮียยูนผู้นี้แหละทำยูนนะครับได้เดินทางไปยังฮ่องกงโดยมีเป้าหมายจะไปเปิดโรงงานทำเทปคาสเซ็ตม้วนวิดีโออะไรที่กำลังฮิตในยุคนั้น ซึ่งเมื่อยูนมาถึงฮ่องกงเนี่ยสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือการหาที่อยู่ครับเขาจึงได้สรรหาไปทั่วเลยจนกระทั่งไปพบกับอพาร์ตเมนต์กลางเมืองราคาดีอันหนึ่งที่ผู้อยู่อาศัยคนเก่าเนี่ยกำลังจะย้ายออกพอดีเลยครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้งานใหม่ที่ญี่ปุ่นและกำลังจะบินไปในอีกไม่ช้านะครับแต่ทว่าพอยูนกำลังจะเข้าไปอยู่อาศัยเนี่ยผู้หญิงคนนั้นกลับไม่ยอมย้ายออกครับเพราะเธอบอกว่าเธอมีปัญหานิดหน่อยกับงานที่ญี่ปุ่นนะซึ่งทางบริษัทได้บอกมาว่าให้เธอได้รออยู่ที่ฮ่องกงก่อนก่อนที่เขาจะเคลียร์เรื่องทางนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกตัวเธอไปอีกทีนะแม่หญิงก็เลยจำเป็นต้องอยู่ห้องนี้ต่อไปฮะทำให้ยูนเนี่ยเช่าห้องไม่ได้แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำนะครับก็บอกว่าให้ยูนมาอยู่กับเขาก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะจ่ายค่าเช่าให้เองแล้วก็อยู่อะไรไปแบบนี้ซึ่งยูนก็โอเคสิครับโอกาสแบบนี้รออะไรล่ะบวกกับว่าหน้าตาของแม่สาวคนนั้นนะครับชีก็สวยเช้งกระเดะตามอุดมคติของชายชาตรีทั่วไปเลยแม่ได้มาอยู่กับนางฟ้าแบบนี้ใครจะไม่เอาซึ่งหญิงคนนี้นะครับเธอก็เป็นชาวเกาหลีใต้เช่นกันที่ก็ได้มาอยู่ในฮ่องกงนานแล้วถึงสิบปีนะครับโดยใช้ชื่อว่าซูซี่คิมอายุสามสิบสี่ปีแล้วก็เป็นคนที่ใจดีมากด้วยเพราะตลอดเวลาช่วงที่ยูนได้เข้ามาอยู่นะครับเธอเนี่ยได้ช่วยเหลือเขาต่างๆมากมายเลยอย่างเช่นให้เงินก้อนแรกในการที่จะเริ่มธุรกิจเทปที่ยูนอยากจะทำนะครับนอกจากนั้นก็ยังดูแลความเป็นอยู่ทุกอย่างของชายผู้นี้ด้วยด้วยความที่เห็นว่ามันเป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมชาติที่แบบว่าหอบมาลำบากเหมือนกันก็ช่วยๆกันหน่อยจะเป็นอะไรใช่ไหมแต่ถ้าว่าพอชายหญิงเขาอยู่กันไปนานๆในชายคาเดียวกันนะครับเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะก็ spark boom boom สิทั้งสองคนนี้นะครับก็ได้ปิ๊งกันแล้วก็แต่งงานกันในที่สุดไม่ไปมาละญี่ปุ่นซึ่งผู้หญิงนะครับก็ได้อยู่กันแบบฉันสามีปกติทั่วไปจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งหลังปีใหม่ของปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะฮะมันก็ได้มีกลุ่มชายใส่เสื้อสูทเดินเข้ามายังอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาสองคนครับ ซึ่งชายเหล่านั้นนะครับเขาจะพูดกันเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ยูนก็ฟังไม่ออกหรอกแต่รู้ประมาณว่าเขาจะเข้ามาคุยกับเมียของยูนนะก็เลยปล่อยให้เมียไปคุยกันแต่หลังจากที่ได้เข้ามาคุยนะครับบรรยากาศเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนเป็นอารมณ์มาคุเลยคือชายทั้งสองนะครับมีสีหน้าที่อึมครึมและเมียของเขาเนี่ยก็อึมอึมตามฮะก่อนที่เมียเนี่ยจะเดินไปหยิบกระเป๋าตังค์ควักตังค์มาสักสองสามอีแปะแล้วก็ยื่นให้ยูนบอกว่าอ่ะออกไปซื้อขนมนมเนยกับบุหรี่ให้เธอหน่อยละกันซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยทำปฏิกิริยาอะไรแบบนี้ไม่ไม่เคยทำอาการแบบนี้ปฏิกิริยานี่เคมีกันเลยทีเดียวแต่ยูนะครับก็ได้ออกไปซื้อขนมแต่โดยดีครับคิดว่าเมียคงมีธุระสำคัญอะไรแบบนี้ละมั้งตอนนี้คงไม่อยากให้เขาแบบอยู่บ้านฟังบทสนทนาด้วยก็เดินไปซื้อขนมนมเนยน้ำผลไม้แล้วก็บุหรี่ตามที่เมียบอกแล้วก็เดินกลับไปถึงบ้านกะว่าเขาคงจะคุยอะไรเสร็จแล้วนี่แหละแต่ถ้าว่าพอเปิดประตูไปนะครับทั้งบ้านนะครับกลับไม่มีใครอยู่เลยยูนก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเมียคงไปกับชายผู้นั้นแล้วคงจะกลับมาอีก สองสาม ชั่วโมงแล้วมั้งแต่ว่าจาก สองสาม ชั่วโมงนะครับมันก็กลายเป็น สองสาม วันฮะที่เมียเนี่ยไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลยจนกระทั่ง กลุ่มผู้ชายที่ได้พูดจาภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ได้กลับมาปรากฏตัวที่อพาร์ตเมนต์ของยูนอีกรอบซึ่งคราวนี้เนี่ยก็พูดเป็นภาษาเกาหลีได้แล้วก็สื่อสารกับยูนบอกว่าเมียแกเนี่ยได้โดนลักพาตัวไปแล้วนะยูนก็อ้าวพูดภาษาเกาหลีได้เหรอชายก็แบบไม่ต้องพูดอะไรมากอะเนื่องจากก็เมียพวกแกเนี่ยติดตังเราอยู่เยอะนะข้าจะต้องลักพาเมียแกไปซึ่งยูนก็ตกใจสิเฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไงเพราะว่าเธอก็ให้ตังเรามาใช้ตลอดไม่ใช่เหรอดูท่าทางเหมือนกับว่าจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ติดขัดเรื่องตังอะไรเลยไอ้ชายพวกนั้นนะครับก็เลยได้ตัดบทบอกว่าไม่รู้ล่ะแกจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ใน สองสาม วันนี้เนี่ยเราจะพาตัวเมียแกไปขายที่สิงคโปร์ซึ่งถ้าแกอยากให้เมียแกรอดแล้วก็ตามมาที่สิงคโปร์พร้อมกับเงินจำนวนที่เมียแกเป็นหนี้เราอยู่แล้วกัน ที่เมื่อเป็นแบบนี้นะครับพ่อหนุ่มยูนเนี่ยก็เลยได้รีบหาตั๋วบินไปสิงคโปร์ในเช้าวันรุ่งขึ้นเป็นตั๋วใบแรกเลยทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเมียเขาเป็นหนี้ใครมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าช่วยเมียมาก่อนก็ยังดีแล้วกันที่พอมาถึงสนามบินนะครับยูนเนี่ยก็ได้พบกับผู้หญิงนางหนึ่งที่มารับเขาแล้วก็อ้างตนว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนของซูซี่เมียเขาครับแล้วเธอก็บอกว่าจะมาช่วยยูนเนี่ยตามหาซูซี่เองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอให้ยูนได้ไปพักก่อนให้เข้าไปที่โรงแรมที่เขาได้จองเอาไว้ครับแล้วเดี๋ยววันต่อมาเธอจะมาบอกเขาต่อว่าขั้นตอนต่อไปเธอต้องทำอะไรนั่นเอง ซึ่งในเช้ามืดของวันต่อมานะครับหญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็ได้กลับมาที่โรงแรมหายูนอีกรอบพร้อมกับยื่นกระดาษโน้ตใบหนึ่งให้เขาซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีที่อยู่ของสถานที่อะไรบางอย่างบอกให้ยูนเนี่ยได้นั่งแท็กซี่ไปที่นั่นคนเดียวแล้วเดี๋ยวยูนจะรู้คำตอบเองว่ามันคืออะไรซึ่งเมื่อแท็กซี่ได้มาจอดลงนะครับเขาก็ได้พบว่าสถานที่ดังกล่าวมันคือสถานทูตของเกาหลีเหนือในสิงคโปร์นั่นเองที่พอเขาก้าวมาถึงปุ๊บยูนนะครับก็โดนจับตัวเข้าไปข้างในเลยเอามามัดแล้วก็ทรมานต่างๆนานาฮะเพื่อให้เขาแปลพักเป็นพวกเกาหลีเหนือ แล้วก็ให้ไปพูดความใส่ร้ายเกาหลีใต้ครับประมาณว่าคนเกาหลีใต้มันเฮงซวยข้าเนี่ยไม่ชอบเกาหลีใต้เลยเกาหลีเหนือดีกว่าเยอะข้าอยากจะเป็นเป็นคนเกาหลีเหนืออะไรแบบนี้ ซึ่งเมื่อได้ยินเสร็จแบบนี้นะครับยูนก็ไม่ทำตามสิจะบ้าแล้วอยู่ๆจะให้ข้ามาหาว่าประเทศตัวเองเป็นว่าร้ายอะไรแบบนี้ได้ไงข้าไม่ใช่คนชังชาตินะเว้ยเฮ้ยพวกคนในนั้นก็แบบเองต้องทำเพราะว่าเองได้เอาเงินของเราไปใช้แล้วยูนก็แบบฮะข้าเอาเงินพวกเองไปใช้ตอนไหน ก็ไอ้เงินก้อนแรกที่เองได้รับจากเมียแกตอนอยู่ฮ่องกงไงล่ะที่มันเป็นค่าเริ่มต้นธุรกิจของเองเนี่ยมันเป็นเงินของรัฐบาลเกาหลีเหนือนอกจากนั้นค่าดูแลต่างๆที่เมียแกได้ให้น่ะมันก็เป็นเงินของพวกข้าทั้งนั้นไม่คิดแปลกใจเลยหรือไงว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ให้เงินแกอย่างง่ายดายสบายขนาดนั้นในเวลานั้นเองแหละครับยูนก็ถึงกับบางอ้อเลยว่าไอ้เมียที่บอกว่ามีปัญหางานที่ญี่ปุ่นจนต้องมาอยู่ร่วมในห้องเดียวกับเขาแล้วก็มาหว่านเสน่ห์จนเขาตกเป็นของเธอเนี่ยทั้งหมดมันเป็นแผนการของทางเกาหลีเหนือที่หวังจะจับตัวเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่พอมารู้ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วล่ะครับเพราะว่าเขากำลังจะถูกจับตัวและส่งไปยังอาณาจักรของพี่คิมซึ่งหลังจากที่ยูนโดนทรมานเสร็จนะครับยูนก็ได้โดนควบคุมตัวให้กลับไปที่โรงแรมรอก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินฮะแต่ในระหว่างนั้นเองเขาก็ได้สลัดไอ้คนที่ได้จับตัวเขามาฮะแล้วก็วิ่งไปหาแท็กซี่คันแรกที่เขาได้เจอเลยพร้อมกับตะโกนว่าแท็กซี่พาฉันไปสถานทูตเกาหลีใต้ที่อยู่ที่นี่ด่วนเหยียบมิดเท่าไหร่ฉันติปไม่อั้นนั่นแหละครับแท็กซี่ก็เลยได้เหยียบมิดมาปุ้งเยี่ยงหนังรถแข่งอะไรประมาณนั้นเลยจนกระทั่งมาถึงสถานทูตเกาหลีใต้นะครับที่ยูนก็ได้รอดมาด้วยประการฉะนี้นี่เองเพราะว่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับคนของสถานทูตนี้เนี่ยก็ได้ทำการป้องกันตัวไว้หลังจากนั้นก็ให้ยูนได้ลี้ภัยกลับเกาหลีใต้ไปโดยด่วนซึ่งไอตอนที่เขากลับมานะครับเรื่องนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นข่าวใหญ่มากในช่วงนั้นนะว่ามีไอหนุ่มอายุ ยี่สิบแปด คนหนึ่งครับมีความกล้าหาญแบบไม่ยอมชังชาติตัวเองแล้วก็หลบมาเพื่อเปิดโปงความร้ายของเกาหลีเหนือได้ ซึ่งตอนที่เขากลับมานั้นเนี่ยในมือของเขานะครับยังมีพาสปอร์ตของซูซี่เมียชั่วของเขาอยู่เลยที่ข้างในนั้นนะครับมันมีตราปั๊มประทับญี่ปุ่นอยู่มากมายซึ่งได้บอกว่าเธอเนี่ยได้ไปกับญี่ปุ่นบ่อยๆขนาดไหนและว่ากันว่าที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีสมาคมของเกาหลีเหนือนี่แหละได้ไปตั้งสาขาอยู่ที่นั่นทำให้ประชาชีนะครับตื่นเต้นกันใหญ่เลยบุกไปที่บ้านของครอบครัวซูซี่ที่อยู่ที่เกาหลีใต้คนนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าลูกเองมันเลวลูกเองมันทรยศชาติอะไรแบบนี้ถ้าไม่มีไอ้หนุ่มคนนี้นะเราคงจะไม่รู้หรอกว่าครอบครัวของซูซี่มันเป็นหนอนบ่อนไส้ ทว่าในเรื่องที่น่ายินดีของชายผู้นี้นะครับมันก็มีอะไร dark ๆซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่งนะที่แอดเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะนึกไม่ถึงกันแน่ ภาพตัดกลับไปที่ฮ่องกงฮะเป็นเวลาสองสัปดาห์หลังจากที่เฮียยูนแกเนี่ยได้กลับไปเหยียบยังเกาหลีใต้มันก็มีคนแถวๆอพาร์ตเมนต์เก่าของเฮียยูนนะครับได้กลิ่นอะไรแปลกๆออกมาจากห้องพักซึ่งมันจะเป็นกลิ่นเหม็นที่แบบราวกับขี้ก็ไม่ปานชาวบ้านนะครับก็เลยทนไม่ได้ฮะแล้วก็ไปโทรบอกให้ police เนี่ยมาสืบห้องพักหน่อยที่พอเข้าไปสืบนะครับ police ก็ได้เดินตามกลิ่นเข้าไปจนถึงห้องนอนแล้วก็ได้มาพบกับร่างอะไรบางอย่างฮะที่นอนอยู่กับเตียงของห้องพักนั้นซึ่งเมื่อเข้าไปดูก็แบบโป๊ะเชะเลยมันคือร่างอันไร้วิญญาณของซูซี่สายลับเกาหลีเหนือนั่นเองที่ตอนแรกนะครับผู้คนก็คิดว่าเธอน่ะต้องหนีไปที่เกาหลีเหนือแล้วอย่างแน่นอนแต่ทว่าเกาหลีเหนือไม่ใจดีขนาดนั้นครับพวกเขาได้ส่งคนมาเก็บเธอเพราะว่าเธอทำงานไม่สำเร็จ นี่แหละคนแปรพักตร์จะต้องเจอแบบนี้ แล้วเรื่องมันก็ผ่านไปครับเฮียยูนผู้โชคดีคนนี้เนี่ยก็แบบไม่เอาอีกแล้วเขาจะไม่กลับไปฮ่องกงข้าขอทำงานที่เกาหลีใต้ดีกว่า เขาก็เลยได้เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวในเกาหลีใต้แล้วก็ทำได้ดีซะด้วยนะครับจนขนาดเป็น ซี อี โอ ของธุรกิจใหญ่ร้อยล้านแล้วก็ชีวิตเหมือนจะสวยงามครับจนกระทั่งมาถึงในปี สองพันหนึ่ง ที่อยู่ๆนะครับไอ้เรื่องของ spy เกาหลีเหนือที่ลักพาตัวเขาที่ฮ่องกงเนี่ยมันก็กลับมาฮิตอีกรอบครับคือมันจะมีคนที่ไปอ่านข่าวเก่าๆและเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าซูซี่เนี่ยจะไม่ใช่สายลับของเกาหลีเหนือแต่ว่าอาจจะเป็นเหยื่อของอะไรหรือเปล่า เพราะว่าไอ้หลักฐานที่บ่งบอกว่าเธอเป็นสายลับนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำบอกเล่าของชายผู้เดียวแล้วก็พาสปอร์ตกากๆอันหนึ่งที่มันก็เป็นตาปั๊มญี่ปุ่นด้วยไม่ใช่ตาปั๊มเกาหลีเหนืออีก หรือนี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่าที่ฆาตกรก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยแต่เป็นเฮียยูนผู้นั้นนั่นเองซึ่งพอคิดได้แบบนั้นนะครับทางตำรวจก็รีบไปจับเฮียยูนเลยฮะที่ตอนโดนจับเฮียแกก็แบบเฮ้ยเอ็งมาจับข้าทำไมตำรวจก็เลยบอกไปว่าอ๋อเราคิดว่าคุณเนี่ยเป็นฆาตกรในคดีสายลับเกาหลีเหนือเมื่อกว่าสิบปีก่อนไงล่ะไม่ข้าไม่ใช่ฆาตกรพวกเอ็งใส่อะไรข้ามันมีคนอิจฉาข้าใช่ไหมที่ข้าเป็น ซี อี โอ ยิ่งใหญ่อะไรแบบเนี้ยไอ้พวกคนพวกนั้นมันอยากจะได้ตังค์จากข้าละสิตำรวจเอ็งยอมรับมานะว่าเอ็งไปรับตังค์พวกมันมาตำรวจก็แบบสงบสงบใจลงนะคุณผู้ชายแล้วเราไปคุยกันต่อที่โรงพักยูนก็เลยได้บอกก่อนรอก่อนเถอะเดี๋ยวความจริงมันจะเปิดเผยเองและความจริงมันก็เปิดเผยจริงๆหลังจากนั้นไม่กี่วันครับเพราะว่ายูนเนี่ยเป็นคนที่ได้ออกมาสารภาพเองว่าเขาเป็นคนฆ่าซูซี่ทำให้เหล่าเกาหลีใต้ชนที่ฟังข่าวอยู่ตอนนั้นนะครับถึงกับอึ้งไปเลยเพราะว่าชายที่พวกเขาได้เชิดชูมาตลอดหลายสิบปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือฆาตกรแล้วเนี่ย ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าเรื่องนี้มันพีคแล้วนะครับชั่งใจไว้ก่อนยังมีหักมุมมากกว่านี้อีกแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปดูกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคดีนี้ครับ คือย้อนยุคกลับไปในยุค แปดสิบ ที่อพาร์ตเมนต์ที่ฮ่องกงที่ทั้งสองได้ใช้ชีวิตอยู่นะฮะมันก็มักจะมีคนได้ยินเสียงของสองคนนี้เนี่ยคือยูนกับภรรยานะครับทะเลาะกันบ่อยมากเลยซึ่งสาเหตุก็คือเฮียยูนนะครับเอาตังของซูซี่ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายจนกระทั่งเธอแบบไม่ปลื้มฮะ และในค่ำคืนสองวันหลังปีใหม่นั่นเองมันก็ได้มีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงมากครับจนยูนเกิดเปาะหาอะไรมาเคาะหัวซูซี่แล้วก็ เค โอ ไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการลงมือทำสิ่งที่ไม่ควรทำขึ้นที่เมื่อรู้ตัวอีกทีมันก็สายเกินไปแล้วยูนนะครับก็ได้แต่คิดว่าเอาละโว้ยเขาจะทำยังไงดีชะตาชีวิตเขาเนี่ยจะต้องมาจบลงที่คุกแน่แต่ว่าเขาไม่อยากไปนี่เขาก็เลยทำการคิดที่จะหลบหนีครับโดยมันจะเป็นแผนการที่ซับซ้อนมากเลยเริ่มจากว่าเขานะครับได้รีบออกไปจากอพาร์ตเมนต์ทำการหนีออกจากฮ่องกงในเช้าวันต่อมาเลยครับโดยเบิ่งไปที่สนามบินแล้วก็ซื้อตั๋วใบแรกที่มันจะออกจากฮ่องกงได้นั่นแหละซึ่ง flight นั้นมันก็คือ flight สิงคโปร์นั่นเองครับที่พอมาถึงปุ๊บนะครับเขาก็จัดแจงจองโรงแรมแล้วจากนั้นก็ตีตั๋วแท็กซี่เข้าไปยังสถานทูตของเกาหลีเหนือฮะที่ไม่ใช่ไปบอกว่าเมียของเขาเป็นสายลับเกาหลีเหนือนะแต่ไปทำการคารวะคนในสถานทูตเกาหลีเหนือครับบอกว่ารับข้าเป็นชาวเกาหลีเหนือด้วย คือคิดจะหลบความผิดไปยังแดนที่เกาหลีใต้เข้าไม่ถึงว่างั้น แต่ทว่าพอมาถึงแบบนี้ทางสถานทูตเกาหลีเหนือก็งงสิแบบเฮ้ยมันจะบ้าแล้วมีใครอีหน้าไหนอยากจะมาเป็นคนเกาหลีเหนือกันบ้างไอ้ชายคนนี้ถ้าไม่สติไม่ดีมันก็ต้องเป็นสายลับของเกาหลีใต้แน่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพวกเราไม่รับเข้ามาทางไหนออกไปทางนั้นเลยสถานทูตเกาหลีเหนือก็ไล่เขาออกไปนะครับซึ่งเมื่อแผนแรกมันไม่สำเร็จแบบนี้เนี่ยเฮียยุนก็ต้องคิดสิคิดใช้หมองคิดแผนการต่อไปขึ้นมาครับที่เมื่อคิดได้ปุ๊บนะครับเขาก็ตีรถแท็กซี่แล้วก็เบิ่งไปสถานทูตของเกาหลีใต้ต่อครับไปบอกว่าเขาหนีเมียเขาที่เป็นสายลับเกาหลีเหนือมาที่กำลังจะลักพาตัวเขาอยู่ซึ่งตอนนี้เขาโดนสถานทูตเกาหลีเหนือไล่ตามมาตามเรื่องที่แอดได้เล่าไปในตอนต้นนะครับซึ่งพอเขาเล่าเรื่องเหล่านี้ให้กับคนทางสถานทูตเกาหลีใต้ได้ฟังหมดจดนะครับคนของเกาหลีใต้ก็บอกอีนี่มันตอแหลชัวร์เขาก็เลยเค้นไปจนกระทั่งเฮียยูนนะครับได้ยอมสารภาพว่าเขาน่ะได้ทำเรื่องอันไม่บังควรกับภรรยาของเขาที่ฮ่องกงครับแล้วก็จะยอมถูกจับแต่โดยดีแต่ทว่าพอส่งเรื่องไปที่ทางการเกาหลีใต้นะครับเฮดใหญ่ของฝั่งนั้นก็ได้บอกว่าอืมเรื่องนี้น่าสนใจดีนะส่งชายคนนี้กลับมาที่เกาหลีใต้แล้วกันและเราจะทำให้เรื่องราวของชายผู้นี้เป็นฮีโร่ที่ได้หลบหนี spy เกาหลีเหนือมาเองซึ่งแบบเดี๋ยวนะนี่มันอะไรกันทำไมชายคนหนึ่งที่ได้ทำเรื่องที่ไม่ดีกับภรรยาตนเองแถมยังได้ขี้ตัวปั้นน้ำขึ้นมาเป็นตัวนานาแต่ทว่ารัฐบาลเนี่ยกลับช่วยเขาและทำให้เขากลายเหมือนกับเป็นฮีโร่คนหนึ่งเลยเรื่องนี้นะครับมันจะทำให้เราเห็นถึงความ dark ของรัฐบาลเกาหลีใต้กันเลยทีเดียวนะเพราะว่าในช่วงนั้นเองนะครับมันก็จะเป็นช่วงเวลาความปั่นป่วนของการเมืองเกาหลีใต้ฮะคือผู้คนออกมาก่อม็อบกันมากมายไม่อยากได้ผู้นำห่วยๆรัฐบาลเฮงซวย แต่ว่าเฮดหลักๆเขาก็ต้องไม่ยอมสิครับดังนั้นเขาจึงต้องคิดหาวิธีอะไรที่จะมากลบข่าวลือข่าวร้ายแบบนี้ซึ่งจะมีอะไรดีไปกว่าข่าวดราม่าล่ะครับเนื่องด้วยว่าเกาหลีใต้ชนนะครับเขาจะมีนิสัยที่พอได้ยินข่าวอะไรดราม่าดังๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะลืมข่าวก่อนหน้านั้นไปเองไอ้เพื่อนชาวเกาหลีใต้ที่แอดรู้จักหลายๆคนนะครับเขาบอกเลยว่าเวลาที่มันมีข่าวเช้าดราม่าอะไรเกี่ยวกับดาราดังๆขึ้นมานะให้ลองงัดงัดลงไปดูหน่อยมันอาจจะมีข่าวเสียหายหายเกี่ยวกับพวกนักการเมืองหรือคนมีอำนาจอะไรอยู่เบื้องหลังก็ได้โอ้เมืองเกาหลีใต้นี่ก็ dark ใช่ย่อยนะเนี่ยนั่นแหละฮะเฮียยูนแกเลยได้ถูกนำตัวกลับมายังเกาหลีใต้แล้วก็แต่งตั้งให้เป็นเหมือนฮีโร่เลยจนทำให้ผู้คนนะครับลืมข่าวเรื่องม็อบพวกนี้ไปเลยหันไปร่วมใจต้านชาติอริอย่างเกาหลีเหนือแทนครับที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมันมาเผากรุงโซลอะไรแบบนี้มันส่งคนมาลักพาตัวคนในชาติเราซึ่งเอาจริงๆก็สงสารท่านคิมเหมือนกันนะนั่งตีพุงอยู่ดีๆมีคนเอาความมาป้ายให้แต่ที่น่าสงสารที่สุดนะครับก็คือครอบครัวของแม่นางคิมเหยื่อที่ถูกฆาตกรรมฮะเพราะนอกจากเธอจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วเนี่ยเอาคนมีอำนาจนะครับก็ยังได้ทำการปกปิดเรื่องราวทุกอย่างที่อยู่ที่ฮ่องกงคือในตอนแรกที่มันได้เกิดคดีขึ้นมานะครับทางตำรวจฮ่องกงเนี่ยเขาก็อยากจะมาสืบคดีเฮียยูนกับทางเกาหลีใต้ฮะแต่ทางเกาหลีใต้เนี่ยกลับไม่ยอมส่งตัวเฮียยูนให้ นอกจากนั้นเองทางรัฐนะครับก็ยังได้มีการส่งคนไปยังบ้านของครอบครัวแม่นางคิมฮะเพื่อจะจับพวกเขาเนี่ยไปล้างสมองให้เชื่อว่าลูกสาวของพวกเขาเนี่ยเป็นสายลับของเกาหลีเหนือ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ทางครอบครัวก็ไม่ยอมรับสิครับจะบ้าเหรอเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กจะให้มาหาว่าลูกเป็นสายลับเกาหลีเหนืออะไรแบบนี้ได้ยังไงแต่อย่างที่รู้กันนะครับคนเขามีอำนาจเนี่ยจะทำอะไรก็ได้สุดท้ายนะครับทางครอบครัวของแม่นางซูซี่เนี่ยก็ต้องยอมบอกว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยเป็นสายลับของเกาหลีเหนือไปจริงๆแล้วก็ได้ถูกเป็นตราบาปไปหลายสิบปีเลยละครับที่คุณแม่ของซูซี่นะครับต่อมาเนี่ยเธอก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ได้ตายไปอย่างไม่เป็นธรรมครับนอกจากนั้นพี่สาวแล้วก็น้องสาวของครอบครัวนี้เนี่ยก็ยังได้ถูกสั่งให้หย่ากับสามีทั้งหมดของพวกเธอฮะแล้วก็ลูกๆที่พวกเขามีก็ส่งให้ไปบวชเรียนที่วัดเพื่อที่จะเหมือนเป็นการตัดให้ครอบครัวนี้เนี่ยมันอยู่เป็นโซนที่จะสามารถควบคุมได้เป็นครอบครัวสายลับเกาหลีเหนืออะไรแบบนี้นะและที่จะทำให้เรารู้สึกชีช้ำไปมากกว่านั้นนะครับก็คือประวัติของแม่นางซูซี่เหยื่อของการฆาตกรรมครับคือแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเธอก็ได้เติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนซึ่งคุณพ่อก็ได้ตายไปตอนเด็กบ้านของเธอก็ได้โดนไฟไหม้ครั้งหนึ่งเธอก็เลยต้องอยู่กับแม่แล้วก็พี่ๆน้องสาวของเธอพยายามถีบส่งตัวเองให้ตัวเองมีฐานะทางการเงินทุกอย่างนะครับจนกระทั่งเธอได้หาโอกาสไปยังฮ่องกงได้แล้วก็เริ่มเหมือนกับจะก่อเนื้อก่อตัวขึ้นมาได้แล้วแล้วก็มาเจอกับผัวที่ชื่อว่าเฮียยูเนี่ยแหละครับที่ชีวิตของเธอก็ได้จบลงแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่อีกหลายสิบปีเลยนะครับจนทำให้เราต้องคิดว่าบนโลกนี้เนี่ยมันยังมีความลับ dark ๆอะไรที่ดูผิวเผินและจะเหมือนสวยงามอยู่อีกหรือเปล่าบางข่าวที่เราเคยได้ยินมาตอนอดีตเนี่ยมันจะมีเบื้องหลังอะไรอีกเยอะแยะไหมเอาเป็นว่าแอดก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้นะครับบ๊ายบาย